สวัสดีจ้าพี่น้อยจ๋า อันนี้พามาเที่ยวแถว เอ่อ สายสายเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ มารอเพื่อนอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะขึ้นรถต่ออีกประมาณห้านาทีรถมาเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วสายเจ็ดนะจ๊ะตอนนี้เรารอสายสามอยู่เนาะพี่น้องจ๋าเราจะพาไปเที่ยวเนาะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยเนาะพี่น้องจ๋า ประมาณเอ่อสายสาม อ้าวพี่น้องจ๋า สายสามก็จะมาแล้วนี่จ้ะพี่น้องจ๋า โอเคเลยจ้าเดี๋ยวไปด้วยกันเลยจ้า นะ มาถึงจุดหมายแล้วนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีงามๆนานๆทีเจอกันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้พามาเที่ยวแถว แถวบ้าน
แถวใกล้ใกล้บ้านนี่แหละมามาหาป้าย
แถวใกล้ๆบ้านเนี่ย เลยมาห้าป้ายเสียงหวามาเที่ยวบ้านเพื่อนแถวบ้านเพื่อน ตอนช่วงนี้พักนี้ก็ยังมีคนมีคนเยอะเนาะ คนเยอะกว่าเที่ยวก่อน
วันเสาร์
จ้ะคนเยอะกว่าเที่ยวก่อนพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาดูฝั่งนู้นเด้อดูฝั่งโน้น คนก็เดินพุ่นผ่านเนาะ จะไปไหนไปทางไหนต่อล่ะ บรรยากาศดีมันมีต้นไม้ด้วยเนาะ
รถลงแป๊บนึงจะดูไอ้มือถือ
เขาบอกว่าเขาจะพาไปดูมือถือว่าซัน
ไปดูไปดูมือถือจะถอยมือถือใหม่ต้องไปดูให้เห็นกับตาว่าไอ้ซัมซุงยี่สิบเอ็ด
อืมอือหือ
แบบไหนสวยเปล่า
ซัมซุงยี่สิบเอ็ดโอเคจ้ะพี่น้อยจ๋า ไปต่อกันเลยจ้า ดูก่อน นั่งพักพี่น้องเด้อนั่งพัก ดูคนเดินไปเดินมา
แป๊บนึงครับ โอ้ยทำไมไม่ชัด ต่างคนกัน
นี่ นั่งพักเหนื่อยก่อน นั่งพักเหนื่อยก่อนพี่น้องจ๋าเดี๋ยวก็จะพาออก <laughs> สอง
ชมความ
สองเข่าสองเข่าหัวเข่าไม่ค่อยดีนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพักพักแป๊บ <laughs> พักแป๊บนึงแล้วเราเดินต่อนะพี่น้องจ๋า
หัวเข่าเสื่อม นั่งพักก่อนหัวเข่าเสื่อม
อ้าว ไหวไหม ไหวไหมเพื่อนไหวก็ไปต่อ โอเค ไหวแล้วไปต่อ ถึงเวลาแล้วพี่น้องจ๋า
โอ้ ร้อนมากเลย
ได้เวลาจะกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไง มานั่งตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นไหม
อืมมันโล่ง ถ่ายไปให้เห็นข้างใน
เหนื่อยมากพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปเห็นข้างในเขาบอกว่าจังซานผู้กำกับเขาบอกวันนี้มีผู้กำกับมานะคะ
กำกับมาค่ะ
คุณน่ะพี่น้องจ๋าดูนู่นข้างนอก เออ ไม่ใช่ข้างนอกข้างในเดี๋ยวเขาจะ
ก็มาเก็ต
ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
มันมีทำ
จำนี้ก่อนดีไหมพี่น้องเอ้ย
ข้าว เขาขาย
มันก็มีคนเดินอยู่จ้ะแต่ว่าถ่ายรูปก็ต้องระวังเนาะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยขอบคุณค่ะ